เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ ปี หกหนึ่ง อันนี้นะครับ เก็บงานไว้ให้ลูกค้าจังหวัดกระบี่นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็รออยู่ครับว่าไฟแนนซ์จะอนุมัติหรือเปล่านะครับ แต่ก็เทมตามทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็หวังว่าลูกค้าจะถูกใจนะครับนี่ครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แผ่นเพจสามมิตรฝาท้ายไม้ครับ ยางกันกระแทกฝาท้าย ผมก็เก็บให้เรียบร้อยครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ราวกันหมา ใส่ให้ครบครับ ได้ครับ สนใจรถบรรทุกนะครับ ติดต่อมาได้นะครับภายในครับ อันนี้หกหมื่นกว่าโลครับ แต่ก็มาจัดทรงตกแต่งใหม่ครับ โอเค ขอบคุณนะครับ